โชคดีจริงๆเลยนะเนี่ยที่บริษัทเราเลี้ยงข้าววันหยุดน่ะ
นั่นสิ ไม่งั้นฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแถวนี้มีร้านดีๆที่ไหน
เออใช่วันหยุดก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกก็ไม่มา
ถ้าลุงเขามาวันหยุดนะ ลุงเขาคงรวยตายเลยแหละ
เฮ้ยบีมดูดิ
นี่ทำไมยายหยกเอาข้าวเที่ยงใส่กล่องนั้นอะ
หรือว่าห่อของเหลือกลับบ้านเหรอเนี่ย
ตายแล้วทำไมยายหยกต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะ ยอมรับกับพวกเราตรงๆก็ได้ว่ากำลังลำบาก
นั่นสิสงสัยจะอายละมั้ง
อุ๊ย ตายจริง ขนมของฉัน ตกหมดเลย
จริงด้วยขนมยังเต็มถุงอยู่เลยเสียดายอ่ะ
หรอ ถ้ามันน่าเสียดายขนาดนั้น งั้น โยก เธอเก็บไปกินหน่อยก็แล้วกันนะ
ฮะ นั่นสิแค่ตกพื้นเองเธอคงไม่ถือใช่ไหม
อืมหยกเขาไม่ถือหรอก ขนาดข้าวเหลือๆเขายังไม่ถือเลย จริงไหมจ๊ะหยก
เสียงดังอะไรกันอ่ะ
บอส
คนอื่นเขาทำงานกันอยู่นะ เสียงดังรบกวนเขา
เออ
แล้วนั่นอะไรน่ะ นี่มันขนมของใคร บีม ของเธอใช่ไหม ฉันบอกแล้วไง ว่าไม่ให้เอาขนมเข้ามากินในห้องทำงาน
คือฉันก็เก็บดีแล้วนะคะ แต่หยกเขาเดินมาชนตกนะคะ
คุณหยกทำความสะอาดให้เรียบร้อยด้วยล่ะ ส่วนคุณบีม ห้ามเอาขนมขึ้นมากินบนห้องนี้อีก เข้าใจไหม
ค่ะ
นี่ พวกเธอทำแบบนี้ทำไม
ก็ฉันสะใจไง มีอะไรปะ
เก็บ
เกือบแล้วไหมล่ะ หูย
บอสคะ ทำไมมันเยอะขนาดนี้คะเนี่ย
บอสคะ นี่เปลี่ยนร้านเหรอคะ
ใช่ ร้านเปิดใหม่น่ะ พวกคุณรู้จักไหม
อืม คุ้นๆเหมือนกันนะคะเนี่ย
แต่ยังไงก็ขอบคุณนะคะบอส
ไม่เป็นไรครับ พวกคุณตามสบายเลยนะ ผมขอตัวก่อนนะ
ค่ะบอส
ค่ะบอส
นี่ค่ะ อะไรอ่ะ อุ๊ยซาลาเปา แกล่ะ น่ากินมากเลยอ่ะ แค่อยู่ในกล่องกลิ่นก็หอมแล้ว
แกเอาไหนยายบีม ฉันเอาวันนี้นะ
ฉันเอาอันนี้แหละ
เป็นไงบ้าง น่ากินไหม
ก็น่ากินสิ เธอล่ะ เคยกินของแบบนี้บ้างไหม เห็นกินแต่ของเหลือ
อ๋อ ฉันกินบ่อยแล้วแหละ
อุ้ยตาย คนที่ห่อของเหลือกลับบ้านอย่างเธอ มีปัญญาซื้อของดีๆแบบนี้ไปกินด้วยเหรอ
ฉันไม่ได้ซื้อหรอก ฉันเป็นเจ้าของร้านน่ะ
แกเนี่ยนะ เป็นเจ้าของร้าน
อืม ฉันทำช่วงวันหยุดน่ะ เปิดได้3-4 เดือนแล้วแหละ
ถ้ายายหยกทำร้านอาหาร <gasps> ยายบีม
อะไรไงวะ
ของเหลือ ของพวกนี้มันต้องเป็นของเหลือแน่เลย
อี จริงด้วยอ่ะ ถึงว่าทำไมเก็บของเหลือกลับบ้านทุกวันเลย
ไม่ใช่นะ
จะไม่ใช่ได้ยังไง ก็ฉันเห็นแกทำแบบนี้มาตั้งหลายรอบแล้ว ทำแบบนี้ไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยหรือไง หน้าด้าน
นี่ เลิกกล่าวหาฉันสักทีได้ไหม
กล่าวหาเหรอ ตัวเองทำนิสัยแบบนี้ แล้วยังจะมาหาว่าคนอื่นเขากล่าวหาอีกเหรอ
แล้วไอ้ของสกปรกแบบนี้ แกก็เก็บไว้กินคนเดียวเองก็แล้วกัน
หยุดนะหยุด นี่พวกเธอเป็นบ้าไปแล้วเหรอ พวกเธอทำแบบนี้ทำไม
บ้าเหรอ แกนั่นแหละบ้า ที่เอาของแบบนี้มาให้พวกฉันกิน
แล้วพวกเธอรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นของเหลือ พวกเธอเห็นกับตาเหรอ
ก็ฉันเห็นแกห่อกลับบ้านทุกวัน จะไม่ใช่ได้ยังไง
แค่นั้นน่ะเหรอ แค่นั้นมันก็ทำให้คุณคิดว่าเขาเอาของเหลือมาขายแล้วเหรอ
บอส
ใช่ค่ะ ของมันที่เคย มันก็เป็นไปได้นี่ค่ะ ที่เขาจะทำแบบนี้
แล้วมันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้พวกคุณทำอะไรแย่ๆใส่เขางั้นเหรอ
บอสคะ ก็พวกเราโกรธนี่คะ
ใช่ค่ะ เป็นบอส บอสไม่โกรธหรอคะที่เขาทำแบบนี้
จะโกรธแค่ไหน พวกคุณก็ไม่ควรแสดงพฤติกรรมต่ำทรามใส่เขา และที่สำคัญ สิ่งที่ผมเห็น มันก็ไม่ได้เป็นแบบที่พวกคุณพูดแม้แต่นิดเดียว คุณจะลาออกจริงๆเหรอคุณหยก
ใช่ค่ะบอส ฉันจะออกไปทำร้านอาหารเต็มตัวแล้วค่ะ
อืม
ฉันต้องขอบคุณบอสมากเลยนะคะที่ให้โอกาสฉันได้ทำงานที่นี่
ไม่เป็นไรครับ เออ แล้วที่คุณบอกว่าทำร้านอาหารเนี่ย มีหน้าร้านหรือว่าขายออนไลน์ล่ะ
ขายออนไลน์ค่ะ แต่ฉันจะออกไปทำหน้าร้านนี่แหละค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมขออุดหนุนร้านคุณสักหน่อยดีกว่า แล้วถ้าอร่อยจริง ผมจะสั่งมาเลี้ยงพนักงานทั้งบริษัทเลย
ค่ะบอส ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
ทีนี้พวกเธอก็รู้แล้วใช่ไหมว่าฉันมีเหตุผลของฉัน
เออ ฉันขอโทษนะ พวกฉันเข้าใจผิด
ใช่ พวกฉันไม่รู้จริงๆ พวกฉันขอโทษนะ
แค่เข้าใจผิดมันไม่เท่าไหร่หรอก
พวกเราสำนึกผิดแล้วค่ะคุณนุ๊ก
โยก พวกฉันขอโทษนะ พวกฉันจะปรับปรุงตัว
ก็ได้ ฉันไม่ว่าอะไรพวกเธอหรอก
ขอบคุณนะโยก
ขอบคุณจริงๆนะ
แต่ยังไงผมก็ต้องลงโทษพวกคุณอยู่ดีนะครับ เพราะพวกคุณก่อความวุ่นวายในบริษัท เดือนนี้ผมขอตัดเงินเดือนพวกคุณ 20% หวังว่าพวกคุณจะไม่ทำแบบนี้อีกนะครับ
ค่ะ พวกเราขอโทษอีกครั้งนะคะบอส อ้าวลูกหมู
ลูกหมูมานั่งนี่สิ
ฉันรอตั้งนานเนี่ยนึกว่าจะไม่มาซะแล้ว
โทษทีโทษที ช่วงนี้ฉันงานยุ่งน่ะ
แหม ได้ข่าวว่าเพิ่งเปิดโรงแรมใหม่ที่ภูเก็ตนี่
โห อย่างนี้ก็เรียกเถ้าแก่เนี้ยได้แล้วสิ หรือว่าเรียกคุณหญิงดี คุณหญิงลูกหมู
อ่ะอ่ะอ่ะสั่งอาหารกันเลยไหม
อืม ได้นะ
ได้ นุกจ๋าขอเมนูหน่อยจ้า
ครับ เมนูครับ
จ้ะ เลือกเต็มที่เลยนะ นี่ร้านฉันเอง
แล้วร้านเธอมีอะไรแนะนำบ้างล่ะ
โอ๊ย
เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรครับ คือที่นี่มีแกงส้มกุ้ง ยำเห็ดรวม แล้วก็ผัดพริกแกงครับ
โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ตามนั้นละจ้ะ
เอาข้าวสามทีด้วยนะ
ครับ อาหารครบแล้วนะครับ
โอ้โห อาหารน่ากินทั้งนั้นเลย
แน่นอนอยู่แล้ว นี่ถ้าร้านฉันได้เปิดที่โรงแรมเธอนะ รับรองยอดขายพุ่งกระฉูดแน่นอน
จ้า
ส่วนห้องเสื้อของฉันอะช่วงนี้กำลังจับแบรนด์นำเข้า แค่เฉพาะยอด pre-order ก็ส่งแทบไม่ทันแล้ว แล้วถ้ายิ่งได้เปิดหน้าร้านที่โรงแรมเธอนะ รับรองรายได้ต้องเพิ่มอีกหลายเท่าแน่
บอกตามตรงมันก็น่าสนใจอยู่นะ แต่ความเสี่ยงมันก็สูงด้วยนี่สิ
เสียงเสริมอะไร เธอไม่เห็นยอดรายได้ที่ฉันส่งไปให้เหรอ
นั่นสิ แถมของฉันแนบยอด pre-order ไปให้ดูด้วยนะ
นี่ลูกหมู ฉันรู้ว่าเธอเป็นนักธุรกิจใหญ่แล้ว จะทำอะไรต้องรอบคอบ แต่นี่พวกเราก็ไม่ได้จะขายร้านทิ้งสักหน่อย
เราก็แค่อยากได้ผู้ร่วมลงทุนที่ไว้ใจได้ มาช่วยขยายสาขาก็เท่านั้นเอง
แล้วเราก็เป็นเพื่อนกันมาตั้ง10 กว่าปีแล้วด้วย ฉันถึงได้เชื่อใจเธอไง
โอเค ถ้าอย่างนั้นตกลงตามนี้ก็ได้
ขอบใจนะจ๊ะยายลูกหมูเพื่อนรัก
ดีใจที่ได้ร่วมงานกันนะ
เออ ฉันลืมเลย ฉันต้องเอาเช็คไปขึ้นเงินให้คุณแม่ เดี๋ยวฉันขอไปธนาคารแป๊บหนึ่งนะ
เออ
แล้วฉันก็จะได้ไปทำธุระให้พวกเธอด้วยไง จะได้เสร็จไว
อ๋อ ได้สิ งั้นเธอรีบไปเถอะ
รีบไปรีบกลับนะจ๊ะ พวกฉันจะได้รอกินข้าว
ๆ โอเค เดี๋ยวมานะ
อืม โง่เนาะ ไม่อยากจะเชื่อเลยเนาะว่าใหญ่ลูกหมูอ่ะมันจะหลอกง่ายขนาดนี้
ฉันบอกแล้วแค่ทำเอกสารให้มันดูดีนะยังไงมันก็เชื่อ
งั้นที่เขาพูดกันว่ามันรวยเพราะถูกหวยก็เรื่องจริงนะสิ
ฉันก็ว่าอยู่ดูสารรูปมันวันนี้สิ แต่งตัวก็เชย ใครจะไปเชื่อว่ามันเป็นเจ้าของโรงแรม
แหมก็ใหญ่ลูกหมูน่ะมีพ่อเป็นพานโรงมีแม่เป็นแม่บ้าน สภาพอย่างมันนะก็เป็นได้แค่คนยกกระเป๋าในโรงแรมเท่านั้นแหละ แต่เรื่องเอกสารเนี่ยฉันต้องขอบใจเธอจริงๆนะ
ไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องตัวเลขอะฉันถนัด
อ๋อเหรอ ไม่น่าล่ะ สภาพห้องเสื้อเธอถึงได้เป็นอย่างทุกวันนี้
นี่เธอพูดอะไรน่ะ
โอ๊ยไม่ต้องมาปิดบังฉันหรอก ฉันรู้นะว่าห้องเสื้อเธออ่ะมันจะเจ๊งแหละไม่เจ๊งแหละอยู่แหละ
ร้านเธอก็ไม่ได้ต่างกันไหม ถ้าไม่ใช่เพราะยายลูกหมูมา ชาตินี้ฉันจะได้เห็นกุ้งตัวใหญ่ขนาดนี้ในร้านเธอหรอ กับข้าวมีแต่วิญญาณ
โอ๊ยจะเถียงแกให้ได้อะไรขึ้นมา ในเมื่อพวกเราก็จะหิ้วเงินยีลูกหมูหนีกันอยู่แล้ว
แหม ไม่คิดจะสงสารเขาหน่อยเหรอ
จะไปสงสารมันทำไม เมื่อก่อนมันเคยกระจอกยังไง เสียเงินไป มันก็แค่กลับไปกระจอกอย่างเก่า คนอย่างมันแค่นี้ไม่ลำบากอะไรหรอก
อุ๊ย จริงด้วย
อะไรของแก
ทำไมพวกคุณทำแบบนี้ พี่ลูกหมูเขาเป็นเพื่อนพวกคุณนะ
แล้วแกยุ่งอะไรด้วย
เอ๊ะ ก็ว่าหน้าคุ้นๆ แกเคยทำงานที่ร้านฉันมาก่อนใช่ไหม
เออ
ทำไม แกเข้าใจ คนที่อยู่ระดับล่างเหมือนแกงั้นสิ ถึงได้เดือดร้อนแทนกันขนาดนี้
จะเป็นคนระดับไหน พวกคุณก็ไม่ควรดูถูกเหยียดหยามกันนะครับ แต่นี่เขาเป็นถึงเพื่อนสนิทที่กำลังจะให้ความช่วยเหลือพวกคุณแท้ๆ แต่นี่พวกคุณกลับไม่ให้ค่าเขาเลย ผมถามจริงๆเถอะ พวกคุณยังมีความเป็นคนอยู่ไหม
สารแหน่เรื่องชาวบ้านเขาเหลือเกิน ทำไม แกจะไปบอกเขาหรือไง
โอ๊ย แกพูดอะไรของแกนี่โยก เด็กเสิร์ฟจะไปบอกว่าเจ้าของร้านอาหารกับเจ้าของห้องเสื้อโกหก โอ้โห ขำตายอ่ะ
แหมแกยายลูกหมูมันอาจจะเชื่อก็ได้นะ ขนาดเราสองคนไปหลอกมัน มันยังเชื่อเลย
เออ จริงด้วย
เลว ความคิดต่ำตม จิตใจสกปรก พี่ลูกหมูเขาไม่น่าคบคนอย่างคุณเป็นเพื่อนเลย
นี่แก
อุ๊ย
ตื่นซะนะ จะได้รู้ว่าคนอย่างแกไม่มีสิทธิ์มาพูดแบบนี้กับฉัน
หรือถ้าแกยังไม่ตื่น ฉันจะได้ช่วยเอาหัวกดน้ำให้ มานี่ มา
ไอ้พวกคุณเนี่ยไอ้
ลงไปสิเก่งแล้วใช่ไหมฮะ
หยุดนะ
ลูกหมู
หลบไป นุ๊กเป็นอะไรมากไหม
นี่ พวกเธอรู้จักกันด้วยเหรอ
ใช่ ทำไมเธอต้องเป็นห่วงมันด้วยลูกหมู ก็อีแค่เด็กเสิร์ฟกระจอกกระจอกคนหนึ่ง
ก็เขาไม่ใช่แค่เด็กเสิร์ฟไง
แล้วมันไม่ใช่เด็กเสิร์ฟแล้วมันเป็นใคร
เขาเป็นน้องชายแท้ๆของฉันเอง
น้องชาย
ทำไงดีละวะ ลูกหมูเราไม่ได้ตั้งใจนะมันเป็นอุบัติเหตุ
ใช่ใช่แล้วทำไมเธอปล่อยให้น้องชายเธอมาเป็นเด็กเสิร์ฟได้ล่ะ
ก็ทั้งหมดมันเป็นแผนของผมไงล่ะครับ พี่หมูจะลงทุนกับเพื่อนจริงๆเหรอ
อืม ใช่ ทำไมอ่ะ
แต่ข้อมูลที่เพื่อนพี่ให้มามันดูปลอมยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
เอาตรงๆเลยนะ ตอนแรกพี่ก็ไม่คิดอะไรหรอก แต่เพื่อนพี่มันจริงจังกว่าพี่ซะอีก พี่อยากปฏิเสธนะ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง
อืม อ่ะงั้นเรื่องเพื่อนพี่เดี๋ยวผมช่วยตามสืบให้เอง
สภาพอย่างมันนะก็เป็นได้แค่คนยกกระเป๋าในโรงแรมเท่านั้นแหละ
โชคดีนะครับที่ตอนเด็กเราไม่ได้รู้จักกัน ไม่งั้นผมคงไม่ได้เห็นตัวจริงพวกคุณในวันนี้
เมื่อกี้ฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ไม่ทันแล้วล่ะครับ ผมสืบจนรู้หมดแล้วว่าร้านคุณกำลังจะเจ๊ง เพราะอาหารห่วยบริการแย่ แล้วก็ร้านเสื้อของคุณ ที่ไร้จรรยาบรรณเพราะก๊อปแบบคนอื่นเขามา ร้านแบบนี้เหรอที่จะให้พี่สาวของผมลงทุนขยายสาขาด้วย
พวกเธอรู้ไหม เมื่อก่อนฉันเสียใจมากนะ ที่พวกเธอทั้งล้อทั้งดูถูก แต่ตอนนี้เราโตกันแล้ว มีสมอง มีหัวคิด รู้จักแยกแยะ ว่าอะไรควร อะไรไม่ควร แต่นี่อะไร พวกเธอเอาคำว่าเพื่อนบังหน้า มาหลอก มาโกงกันหน้าด้านๆเธอสองคนยังมีจิตสำนึกอยู่ไหม
ลูกหมูฉันขอโทษนะ
ฉันก็ด้วยนะฉันผิดไปแล้ว
ช่วยฉันเถอะร้านฉันกำลังจะเจ๊ง
ถ้าเธอไม่ช่วยพวกฉันต้องไม่เหลืออะไรแน่ๆ
ปัญหามันอยู่ที่พวกคุณไม่คิดจะแก้ไข แต่ดันมาให้คนอื่นช่วยแก้แบบนี้ปัญหามันไม่ได้หายไปหรอก
คนเราก่อนจะช่วยเหลือกัน มันก็ต้องรู้จักรัก รู้จักจริงใจต่อกันก่อน ไม่ใช่มานินทาแล้วแทงข้างหลังกัน แบบนี้พวกเธอยังสมควรได้รับความช่วยเหลืออยู่หรอ ไปกันเถอะนกพี่ว่าพี่เสียเวลามามากพอแล้ว
ลูกหมูเดี๋ยวก่อนสิลูกหมู
อย่าเพิ่งไป
โอ๊ยลูกหลานฉันจะทำยังไงดีเนี่ยพวกแกคนเดียวเลยเหรอ
เอ้ามาโทษฉันคนเดียวได้ไงล่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกที